แมท ภีรนีย์หลังถูกโยงเป็นมือที่3รักร้าวอั้มพัชราภาก่อนเผยว่อนแชทให้นางเอกดูยืนยันความจริงเรียกได้ว่ากำลังเป็นที่ได้รับความสนใจมากสำหรับกรณีข่าวลือถึงมือที่3ทำความรักของอั้มพัชราภากับไฮโซโพกสั่นคลอนโดยวงในยังเผยอักษรย่อมือที่3ว่าขึ้นต้นด้วยมอม้าแถมยังมีวลีเด็ดออกมาอีกว่าจับมือเท่ากับเพื่อนงานนี้ชาวเน็ตมุ่งเป้าไปที่นางเอกสาวแมท ภีรนีย์ที่ช่วงหลังเหมือนมีปัญหากับไฮโซสงกรานต์โดยทางผู้จัดการของแมท ภีรนีย์ได้ออกมาตอบทุกข้อสงสัยหลังนางเอกสาวคนดังถูกโยงเป็นมือที่3เพราะด้วยอะไรหลายอย่างมันพุ่งไปที่เธอโดยผู้จัดการสาวแมทเผยว่ามีการจับมือจริงเพราะเป็นงานปาร์ตี้มีการเต้นจับมือทักทายปกติสงกรานต์กับแมทยังรักกันดีส่วนเรื่องไปเจอที่โคราชไม่ใช่เลยซึ่งล่าสุดทางด้านของแมท ภีรนีย์ได้ออกมาชี้แจงถึงกระแสข่าวที่เกิดขึ้นโดยเผยความจริงว่าจากข่าวที่เกิดขึ้นแมทตัดสินใจว่าจะไม่เงียบแต่จะขอชี้แจงครั้งเดียวทางนี้เพื่อจะได้ฟังจากปากแมทแบบครบถ้วนไม่ตัดต่อและไม่แต่งเติมให้เข้าใจผิดนะคะเรื่องมีอยู่ว่าแมทไปสังสรรค์ปีใหม่โดยไปกับเพื่อนๆผู้จัดการไม่ได้มีการนัดกับพี่พกแต่อย่างใดเป็นเพื่อนกลุ่มแฮงเอาท์กันมานานทุกครั้งที่จะปาร์ตี้ก็จะได้เจอหรือไม่ได้เจอตามแต่โอกาสวันนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นพี่พกผายมือขึ้นมาจะว่าเพื่อดูแลน้องก็ได้ไม่ใช่การเดินจูงมือหรือจับมือถือแขนแบบชู้สาวทั้งนี้แมทคุยกับพี่พกแล้วว่าเราต้องยอมรับในความไม่คิดเกินเลยของเราสองคนจึงทำให้มีภาพที่น่าเข้าใจผิดอย่าแก้ตัวตรงจุดนี้แต่ขอแก้ไขเพื่อยอมรับความผิดพลาดโดยประโยคเด็ดอยู่ที่สาวแมทอธิบายว่าเมื่อทราบเรื่องว่าพี่อั้มไม่สบายใจแมทรีบส่งข้อความเพื่อขอโทษและอธิบายในวินาทีนั้นเลยรวมถึงส่งแชทของแมทกับพี่พกตั้งแต่แรกเพราะคิดว่าอย่างน้อยถ้าคนจะมีอะไรเกินเลยจริงต้องปรากฏในแชทเพื่อให้พิจารณาในความบริสุทธิ์ใจค่ะทุกๆท่านมันไม่ควรเกิดขึ้นแต่เมื่อพลาดแล้วขอแก้ไขและปรับปรุงให้ถูกต้องแทนการแก้ตัวค่ะขอโทษจากใจอีกครั้งและขอความกรุณาไม่แต่งเติมให้บานปลายใหญ่โตนะคะอย่าลืมว่ามีหลายคนต้องบอบช้ำขอบคุณค่ะขอขอบคุณข้อมูลจาก topnewroom.info ขอบคุณค่ะ